สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับเกม Arthdal เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูระบบ Dungeon Party นะครับ แล้วก็ดันรายวัน แล้วก็ดันรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแถมไปตรง World Boss นะครับ ส่วนเริ่มแรกนะครับ จะเป็น dungeon รายวันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ค่าพลังก็ตามนี้เลยครับ แนะนำนะครับให้ลงเท่าที่ไหวนะครับ ส่วนผมเนี่ยตอนนี้พลัง ผมเพิ่งเล่นนะ พลังผมแค่ 8,000 อยู่ ผมน่าจะวันนี้น่าลงได้แค่ไอตัวนี้ครับ แต่ยังไม่ลงหรอกผมจะพาทุกคนไปรีวิวแล้วก็ข้อสำคัญนะครับที่ทุกคนควรรู้นะครับ เกมนี้นะครับไอระบบห้องเนี่ย มันไม่มีแผนที่ใช่ไหมกดตัว M ไม่ได้มันจะเป็นอันเนี้ยแนะนำนะครับ ห้องแรกอ่ะ มันจะเป็น monster เวลอะไรเนี่ย ห้องแรกจะเป็น monster เวล25นะครับ แนะนำให้ไปห้องหลังๆนะครับ ที่ทุกคนไหวนะ รู้จักดันนี้นะครับ นี่มันจะบอกช่วงเลเวลอยู่ เนี่ย25ถึง31อันนี้น่าเป็น27ไม่ก็28นะดูทรง28แนะนำนะครับ ย้ายห้อง ย้ายแนว เป็นแนวคนน้อยๆครับห้องนี้เป็นห้อง31นะครับนี่ส่วนผมน่าจะฟาร์มห้องนี้ก่อนวันนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปดันพลังให้ดูก่อนว่าพลัง 8,400 ทันไหม ผมจะได้ไปห้องถัดไป จบแล้ว dungeon รายวันนะครับ ต่อไปเป็น dungeon รายสัปดาห์นะครับ เหมือนกันครับ dungeon รายสัปดาห์นะครับ มันจะมี 3 ห้องนะครับ ส่วน dungeon รายสัปดาห์นี่จะเป็นช่วงเลเวล30ถึง36นะครับ ห้องแรกก็ต้องเป็น 30ถึงนะห้องต่อไปก็33 ห้องสุดท้ายก็36นะครับ มันจะมี mini boss จะพูด mini boss ก็ไม่ได้เป็น elite mon elite mon ด้วยนะครับตรงกลาง ได้ EXP เยอะแล้วก็มีโอกาส drop ของนะครับ นี่ครับ ห้องต่อไปห้อง35ครับ เอ้ยห้อง33ครับ นี่ห้องสุดท้ายเป็นห้อง36นะครับ แนะนำตีห้องที่ไหวนะครับ ที่แม่นแม่นถึงเราจะได้จบมอนได้ อย่างผมน่าจะมาห้อง36ได้แล้ว ผมน่าจะอยู่ห้องนี้ ทยอยลงก็ได้นะครับ หรือว่าช่วงแรกเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเลเวลไม่ทันเราก็มาทยอยลงก็ได้ครับ CP ไม่ทันอะแต่ถ้าคิดว่า CP ทันเราก็ลองดันไปก่อน รอ CP ถึงชั้นต่อไปค่อยมาลงช่วง 3 วันสุดท้ายก็ได้ EXP เยอะมากครับ แนะนำให้กดยา2นิดนะ มันเพิ่มเงินกับเพิ่ม EXP ต่อไปจะเป็น dungeon ปาร์ตี้นะครับนี่ครับ พลังขั้นต่ำ6,900นะครับ วิธีการหาปาร์ตี้นะครับ อย่าเผลอไปกดตัวนี้แล้วเข้าไปคนเดียวนะครับเนี่ยอย่าเผลอไปรีบกดเข้าไปนะครับ ปิดก่อน ต้องเคลียร์ด้วยครับก่อนไปหาตี้เราต้องออกตี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็กดเข้าไปใหม่ครับ กดตัวนี้นะครับ อันที่ 2 สีเทาซ้ายล่างนี่ครับ แล้วก็ดูห้องกด refresh เอานะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าอยู่ มันจะมี CP แบบขั้นต่ำนะครับ 8,000 7,500เนี่ยครับ เราก็ดัน CP ให้ถึงเยอะๆนะครับ เพราะคนเขาก็ต้องการ CP เยอะ จริงๆ 6,900 ก็ผ่านแล้วอะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูคลิปที่ผมลง dungeon กับแฟนผมเมื่อคืนนะครับ CP แฟนผมแค่ 6,900 7,000 เอง mechanic บอสไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจมันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู พอเพื่อนๆเข้าดันมานะครับให้เพื่อนๆกด auto quest เขียวไว้เลยก็ได้ครับเพราะว่ามอนช่วงแรกมันง่ายมากครับมันกากมาก แนะนำนะครับดันปาร์ตี้นะครับให้เพื่อนๆมีดาบโล่หนึ่งแล้วก็มีพาร์ทหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ดันเพื่อนๆอ่ะโคตรสบายปาร์ตี้เพื่อนๆสบายไม่ถึงกับโคตรสบายเลยมันจะเล่นง่ายขึ้นครับ พอถึง mini boss ตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆหลบ skill มันหน่อยก็ดีเลยครับเพราะว่าตัวแมงมุมก็ damage เยอะอยู่อย่างเนี่ย damage <laughs> ลดไปเยอะเหมือนกันครับ พยายามเก็บไอตัว dodge อะตัวกิ้งอะวิ่งไว้นะครับแต่ถ้าใคร damage เหลือแบบตี้ผมเนี่ยก็เปิด auto ไปเลยก็ได้ครับ มันจบไปอยู่แล้ว หลังจากนั้นให้กด quest เขียวเลยนะครับให้มันวิ่ง auto ไปเลยนะครับ ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลากะระยะกดยิงสลิงนะครับให้มันกด auto เลยครับมันจะเดินไปให้ พอการเปิดบอสเริ่มแรกนะครับ phase แรกบอสจะ mechanic ไม่มีอะไรเยอะนะครับมันก็จะมีท่าพุ่งใส่แล้วก็ฟันปกตินะครับ แล้วก็เนี่ยวงแดงเป็นพื้นที่สีแดงด้านหน้าครับพยายามให้ดาบโล่อะ poke มอนนะครับใช้ skill poke ไอตัว skill โยโย่ครับเข้าหาเราอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วให้ damage เขายืนด้านหลัง แต่อย่างตี้ผมนะจะขาด damage เยอะหน่อยเพราะว่ามีดาบโล่2พาร์ท1มีธนูแค่1 damage ก็เลยจะตกมาที่ ธนูเป็นซะส่วนใหญ่ ผมก็จะใช้วิธีของผมลงกับแฟนใช่ปะ ผมก็จะเป็นตัวแทงให้พยายามเล่นเล่นกับแฟนเอาสองคนก็ไปวัดกันให้พวกนั้น ทำ damage ช่วยเราแล้วกัน แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเก็บไอ้ท่า dodge ไว้นะครับให้หลบ skill ไอ้ตัววงกลมเมื่อกี้ครับเมื่อสักครู่ลองกอกลับไปดูก็ได้นะครับ และ skill ต่อไปนะครับ skill เมื่อกี้นะครับวงที่เป็นรูปเหมือนแบบสามเหลี่ยมเขาเรียก สามเหลี่ยมอะไรไม่รู้อะไอ้ตรงครึ่งวงกลมอะ ให้ระวังนะครับ skill นั้นคือถ้าเปิดปุ๊บให้พยายามกลิ้งหนีให้ทันนะครับ เพราะมันจะถอยหลังไปแล้วทำ damage เราเกือบครึ่งหลอดนะครับมันจะแบบเป็นท่าแบบฟันรัวๆครับ อันนี้ก็จะเป็น skill heal พานะครับเหมือนจะมี2วงนะครับอันนี้เหมือนเป็นเพิ่ม buff หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดจะมี heal หมู่ของพาที่เป็นวงเล็กๆวงเล็กๆครับให้พาพยายามยืนใกล้ตัวแทงจะดีมากนะครับ การ heal มันจะได้แบบ ไม่ขาดตอนครับ ส่วน phase นี้นะครับให้ทุกคนขว้างระเบิดเสร็จแล้วก็แยกให้เป็น3มุมนะครับแล้วกดดึงตะขอนะครับ จากนั้นจะเป็นการปลดล็อกในการดึงบอสให้ล้มนะครับแล้วรีด damage ให้เยอะเลยครับจุดนี้จะเป็นการรีด damage ฟรีนะครับ เพราะตัวบอสจะอ่อนแอมากครับ Phase ต่อมานะครับหลังบอสหยิบไม้มานะครับ phase นี้บอสจะเริ่มทำ damage ได้มากขึ้นนะครับให้เพื่อนๆพยายามแบบแทงให้ทำ damage ไว้ที่เรานะครับ ให้ดับโล่ poke มอนโยโย่ไว้ที่เรานะครับ skill ของบอสที่ควรระวังนะครับมันจะมี skill ที่ฟาดเป็นแบบเหมือนครึ่งวงกลมนะครับ มันจะฟาด สลับไปสลับมาแล้วก็มีการสุ่ม damage โดยการกระโดดไปหาตัววงนอกนะครับ อย่าง skill นี้นะครับอันนี้ skill แรกของมันก็คือมันจะฟาดเป็นระยะ ครึ่งวงกลมนะครับแต่มันจะสุ่มเป็น 3-4 จุด อันนี้คือ skill หนึ่งที่ควรระวังนะครับ skill ต่อมาที่ควรระวังโคตรควรระวังนะครับคือ skill นี้ครับ มันจะฟาดสลับไปกลับหลังนะครับสังเกตมันจะฟาดกลับหลังไป โดย damage นี้จะแรงที่สุดครับครึ่งวงกลมเนี่ย พยายามวิ่งสวนทาง damage นะครับ สวนทางวงกลมสีแดงครับสวนไปสวนมานะครับ skill เมื่อกี้ให้ระวังมากที่สุดเลยครับเพราะ damage คือชี้เป็นชี้ตายได้เลย และ skill นี้นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันจะแจ้งเตือนยังไงแต่ถ้าจำไม่ผิดมันจะแจ้งเตือนตรงกลางครับเหมือนตัวอักษรขึ้นมาแล้วมันจะหมุนๆแล้วมันจะล็อกขาเราครับ พยายามกลิ้งให้ได้ครับแต่เมื่อกี้ ผมน่าไม่ทันสังเกตอันนี้ก็ พลาดเองครับ ที่สำคัญนะครับแนะนำเล่นมือทุกคนนะครับอย่าให้ใครเห็นแก่ตัว หรือว่ากินแรงนะครับแบบไม่เล่นมือครับคือ ควรเล่นมือมากเลยครับเกมนี้ลงดันเพราะมันมี mechanic ที่แบบ ชี้เป็นชี้ตายได้อะ ยังเห็น skill พระผมไหมครับแฟนผมฮิวอยู่ผมไม่ยอมลงไปเอาฮิวเพราะมันไกลเกิน นี่ครับต้องเดินถอยมา heal skill พระ heal เนี่ยเป็นวงเล็กๆครับ นี่ครับ พยายามหลบนะครับ ทุกครั้งที่สีแดงฝั่งไหนให้รีบไปหลบอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ drop ของ ส่วนของนี่มีโอกาส drop สีฟ้าแบบไม่ผูกมัดเลยนะครับถ้าใครเห็นในกลุ่มผมจะ cap ลงไว้เมื่อคืนนะครับ เอาไปขายได้เลย800เพชรช่ำๆก็จบไปแล้วนะครับกับ dungeon ปาร์ตี้นะครับลองไปทำดูได้นะครับตาม mechanic ของมันไม่ยากครับไม่ยากลองฝึกดูแต่มันจะยากตรงที่มันไม่ได้ยากที่บอสครับมันยากที่การสุ่มหาปาร์ตี้นะครับว่าคนเขาจะเข้าใจแบบเราหรือเปล่า ต่อไปนะครับเป็นระบบ World Boss เนี่ยครับ แต่ตอนนี้บอสตายหมดเลยผมวิ่งไปดูแล้วครับ ผมจะลองไปดูมอนเรื่องสูงๆนะเพราะคนน่ายังฆ่าไม่ได้ นี่ซีพีขั้นต่ำ2ต้องไปตัวนี้ เอาละครับมาถึงแล้วนะครับ World Boss เนี่ยครับมันน่าตีผมก่อนผมน่าจะต้อง ตาย แต่ละตัว drop ของไม่เหมือนกันนะครับอย่างหมาป่านี่ drop ของพวกนี้ครับ ส่วนหมีเริ่มต้นนี่นะครับ drop ของพวกนี้ครับ ของฟ้า แล้วกล่องไปสุ่มนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการพารีวิวดันเจียน รายวันรายสัปดาห์แล้วก็ดันเจียนปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ World Boss นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปรีวิวอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรมาเจอผมในไลฟ์ช่วง6 โมงทุ่มหนึ่งได้นะครับผมจะ มาไลฟ์ทิ้งไว้นะครับเผื่อมีใครต้องการสอบถามสงสัยอะไรผมจะได้แบบถามปุ๊บตอบปั๊บเลยไงบางที <laughs> คนมาพิมพ์คอมเมนต์ในเฟซหรือว่าใน YouTube แบบผมไม่ได้อยู่จอ โอเคครับขอบคุณมากครับ